ราคาทองคำแตะระดับสูงสุดตลอดกาลที่ 2,700 ดอลลาร์ท่ามกลางแนวโน้มขาขึ้นของ Bitcoin ราคาทองคำพุ่งขึ้นมากกว่า 2% ในสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยแตะระดับสูงสุดตลอดกาลใหม่โดยได้รับแรงหนุนจากความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยทั่วโลกและการคาดการณ์การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางหลักๆขณะที่ราคา Bitcoin ยังคงพุ่งสูงเหนือ 67,000 ดอลลาร์ ตามข้อมูลของ Trading Economics ราคาทองคำพุ่งขึ้นแตะระดับ 2,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม ซึ่งถือเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำพุ่งขึ้น 2.08% และเกือบ 5% ในเดือนที่ผ่านมา การเพิ่มขึ้นของราคาทองคำนี้เกิดจากความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นและการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางหลักๆจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยธนาคารกลางยุโรปได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งที่ 3 ในปีนี้โดยปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากลงเหลือ 3.25% ทองคำยังได้รับอิทธิพลจากสงครามที่กำลังดำเนินอยู่ในตะวันออกกลางหลังจากกองทัพอิสราเอลยืนยันเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมว่าพวกเขาได้สังหารยายาซินวาผู้นำกลุ่มฮามาสทำให้เกิดความกังวลว่าภูมิภาคจะตึงเครียดมากขึ้น Bitcoin มีประสบการณ์การเพิ่มขึ้นสูงที่คล้ายคลึงกันโดยราคา BTC อยู่ในแนวโน้มเชิงบวกตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมตามข้อมูลจากคริปโตนิวพบว่า Bitcoin พุ่งขึ้น 11% ในสัปดาห์ที่ผ่านมาและแตะระดับสูงสุดในรอบ 2 เดือนที่ 68,375 ดอลลาร์เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ชาวเอ็ดเวิร์ดผู้ก่อตั้งร่วมของบริษัทจัดการสินทรัพย์ดิจิทัลบริษัทคาปริโอ อินเวสเมนต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความคล้ายคลึงกันระหว่างแนวโน้มขาขึ้นของทองคำและ Bitcoin ชาวเอ็ดเวิร์ดกล่าวใน X ว่าโดยทั่วไปแล้วแนวโน้มมหภาคของ Bitcoin มักจะตามหลังทองคำอยู่ 2-3 เดือนซึ่งดูมีแนวโน้มดี ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานักลงทุนได้เปรียบเทียบความคล้ายคลึงกันระหว่างการเคลื่อนไหวของราคาทองคำและ Bitcoin ในตลาดการเปรียบเทียบนี้ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากความจริงที่ว่าสินทรัพย์ทั้งสองประเภทมีอุปทานจำกัดและไม่ผูกติดกับสกุลเงินของประเทศใดๆดังนั้นจึงเป็นที่หลบภัยให้กับนักลงทุนที่ปกป้องพวกเขาจากความผันผวนของสกุลเงินของประเทศ ด้วยเหตุนี้ Bitcoin จึงถูกขนานนามซ้ำและซ้ำเล่าว่าทองคำดิจิทัลแต่ในปัจจุบันแพลตฟอร์มสินทรัพย์ในโลกแห่งความเป็นจริงอย่าง Swarm Market ทำให้การสร้างและซื้อขายทองคำจริงบนบล็อกเชน Bitcoin ผ่านทางโปรโตคอล Ordinal เป็นไปได้ เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม Swarm Market ได้ประกาศความร่วมมือกับ Ordinal Bot ในการจารึกหมายเลขซีเรียลทองคำกิโลบาร์ที่ไม่ซ้ำกันลงบนซาโตชิแต่ละรายการซึ่งจะทำให้ทองคำแท่งสามารถซื้อขายได้บนโปรโตคอล Ordinal ของ Bitcoin ภายใต้ความร่วมมือนี้ทองคำจะเป็น RWA ตัวแรกที่พร้อมใช้งานบน CO ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายที่พัฒนาโดย Ordinal Bot และมีกำหนดเปิดตัวภายในสิ้นปีนี้